สวัสดีครับ Tools Time Review กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวพวก Mini Ratchet นะครับ มาจาก 2 แบรนด์นะครับ แบรนด์หนึ่งก็คือ Vessel นะครับ อีกแบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์ E-Value นะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างราคาดีดีแบบดีดีจัดเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ตัวเดียวยังแพงกว่าเจ้าตัวนี้ทั้งเซตเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูกันนะว่ามัน ทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ มีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงเนาะโอเค เรามาดูเจ้าตัวแรกก่อนเลยของ Vessel นะครับ แพ็กเกจก็มาตามสไตล์เขาเลยนะครับ เป็นแบบพลาสติกโป่งๆนะครับ ปกติก็จะมีแม็กเย็บไว้นะครับ เราก็แกะแล้วก็เอาออกได้นะครับ พวกภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นด้านข้างนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นบอกว่ามันเป็นประแจนะครับ ratchet นะครับ ขนาดบางนะครับ แล้วก็มีดอกมาให้ 3 ดอกด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมี อธิบาย คุณสมบัติของเขาแล้วกันเนาะก็ตรงนี้ก็จะบอก ขนาดมันนะว่าเพียงแค่ 18มิลลิเมตรนะครับ ก็คือค่อนข้าง low profile มากๆนะครับ สามารถเข้าในพื้นที่ที่มันแบบแคบๆนะครับ ไขแคบๆ สามารถทำได้เนาะ ฟีเจอร์บนเจ้าตัวนี้นะครับ มีอะไรบ้างเขาก็เขียนบอกนะ เดี๋ยวเรามาลง detail กัน หลังจากอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือบอกวิธีเอาดอกออกนะครับ ให้เอาหาอะไรมาจิ้มตรงท้ายมันนะครับ หรือเอามือดึงก็ได้นะครับ ถ้าดึงออกนะ แต่ถ้าดึงไม่ออกก็หาอะไรมาจิ้มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอานิ้วดันดอกออกได้เนาะโอเค มาดูชิ้นงานข้างในกันเลย โอเค ก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ สีสวยด้วยนะครับ จริงๆก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่หัวเป็นหัวออฟเซ็ตนะครับ ก็คือหัวมันจะโก่งขึ้นมานะครับ เวลาเราไขมันก็จะเหมือนประแจ แหวนข้างปากตายเนาะที่มี มุมนะประมาณสัก 15 องศา แต่ผมไม่แน่ใจนะ อันนั้นที่มันเอียงคือกี่องศานะครับ แต่น่าจะคล้ายๆกันนะ น่าจะใกล้ๆกันนะครับ โอเค ก็มาในลักษณะของแผ่นเหล็ก 2 อันนะครับ แล้วก็แซนด์วิชด้วยพลาสติกสีส้มๆนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ น้ำหนัก ไม่หนักมาก แต่ก็ไม่ได้เบาจนโหลงเหลงนะครับ ดอกที่ให้มาก็มีมาให้ 2 ดอก ที่เก็บนะครับ แล้วก็ให้มาติดหัวมันมาอีก 1 ดอกนะครับ เป็น Phillips เบอร์ 1นะครับ Phillips เบอร์ 2 แล้วก็ปากแบนเบอร์ 6 มิลนะครับ นี่นะครับเขาเขียนบอกไว้นะครับ ก็ไขควงไม่ใช่ประแจที่เป็นกอกแกกแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ทำมาฟันจะไม่ได้ละเอียดนะครับ จะมีประมาณ 15-16 ฟันนะครับ แล้วก็เน้นใช้งานในที่แคบๆ low profile นะครับ เปลี่ยนทิศทางก็สามารถบิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ แต่จะสังเกตว่ามันบางมากๆนะครับ ซึ่งดอกที่ใช้นะครับที่เขาให้มามันจะเป็นดอกที่เป็นรุ่นสั้นนะครับ ทั้งหมดนะครับนะ สามารถดึงออกได้นะครับตัวนี้ข้างในมีเป็นลักษณะของสปริงนะครับ เอาไว้ล็อกดอกนะครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้ากับตรงบริเวณตรงร่องนี้พอดีนะครับงั้นถ้าใครเอาดอกยาวนะครับดอกที่เป็น ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับจะสังเกตว่าร่อง ตรงนี้นะครับ มันจะพอดีกันกับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนาะเพราะฉะนั้นสปริงนะครับถามว่าเราใช้ดอกที่เป็น25มิลทั่วไปได้ไหมก็คือคำตอบก็คือใช้ได้นะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่า ตรงสปริงมันก็จะมาล็อกตรงร่องที่มันทำไว้พอดีเพียงแต่ว่ามันก็จะยาวขึ้นมาหน่อย ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าผมอยากให้มันสามารถใช้กับลูกบล็อกได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็ทำคือมันเป็นฟันเฟืองของกอแกกด้วยนะครับแต่ก็ทำให้เราสามารถเอามือหมุนได้นะครับได้อย่างถนัดนะครับ กลไกก็แน่นแน่นหนาดีนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับแต่ทำงานได้นะครับ นี่ เป็นทิศทางได้ง่ายนะครับทำงานมือเดียวได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับส่วนที่ เก็บดอกนะครับก็ เราสามารถเขาบอกเอาสามารถเอาเล็บดันออกมาก็ออกแล้วนะครับนี่นะ เนาะ นี่นะครับ ก็จริงๆเอาออกไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่หลุดนะเดี๋ยวผมจะลองใส่แล้วเดี๋ยวจะลองเขย่าให้ดูนะครับคือเวลาใส่ก็เวลาดันเข้าไปอะครับ วางเสร็จปุ๊บเวลาเราดันนะครับ มันจะเข้าล็อกปึ๊กพอดีนะครับงั้นมันจะไม่หลุดง่ายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ได้แน่นหนาอยู่แต่ข้อเสียเขาก็คือไม่สามารถที่จะเก็บดอกขนาดที่มันเป็น25มิลได้เนาะเพราะว่าตรงนี้มันสำหรับแค่18มิลนะครับนี่จะสังเกตเห็นว่ามันฟิตแล้วนะ เราไม่สามารถใส่ดอกที่มันยาวกว่านี้ได้นะครับนั่นคือข้อเสียหนึ่งนะครับ ตรงปลายตรงนี้ก็ทำมาเป็นเหมือน สากๆไม่สากๆทำนูนๆนะให้เราจับแล้วมีเหมือนมีความสากถนัดมือนิดหนึ่งนะครับไม่ลื่นหลุดนะครับ นี่ บาง แล้วก็โลโปรไฟล์ดีเลยนะครับ นี่นะครับ ขนาดอันแค่นี้เองนะครับพกไป เนาะสามารถที่จะ คืออย่างถ้าผมใช้ลูกบล็อกบ่อยผมก็อาจจะพกคู่กับตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะหลอยเจ้าตัวนี้ไป นะเป็นต้นนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูของเจ้าตัว E-Value บ้างนะว่ามันต่างกันยังไงนะ เจ้าตัว E-Value ก็ มันก็ด้านหน้าก็จะมีรูปของนะครับให้มาทั้งหมด17ชิ้นนะครับชุดนี้300กว่าบาทนะครับอันนี้ตัวเดียว400กว่าบาทนะครับก็ ลองดูว่าความคุ้มค่ามันเป็นยังไงละกันเดี๋ยวมาดูชิ้นงานนะว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันยังไงนะครับ โอเคเขาให้ลูกบล็อกมาด้วยนะครับให้บิดมาด้วยนะครับ แล้วก็ให้ตัว ratchet มาด้วยถ้าเทียบกันนะครับขนาดนี่พ่อลูกเลยนะครับ ความหนาก็ ผมว่าใกล้เคียงนะความหนานะ นี่นะครับความหนาใกล้เคียงกันนะครับ เนาะ แต่แค่ความยาวนะครับ ความกว้างของตัวลำตัวก็พอๆกันนะครับ นี่นะ พอๆกัน มีอ้วนๆตรงปลายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่มือใหญ่หน่อยนะครับ ก็อาจจะจับตัวนี้ไม่ค่อยถนัดก็มาลองดูตัวนี้ได้นะครับแต่ ก็จะไม่โลโปรไฟล์เท่ากับเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราลองใส่ดอกดูเนี่ย เราก็จะเห็นนะว่า มัน คนละเรื่องเลยนะครับ นี่นะ เนาะ นี่ครับเห็นเลย เพราะฉะนั้นก็คือลองดูว่างานที่เราจะเอาไปใช้นะ มันจะเหมาะกับแบบไหนมากกว่ากันเนาะ อันนี้เจ้าตัวนี้ก็เป็นแบบล็อกแบบ เป็นเหมือน ball bearing นะครับตัวนี้เป็นสปริงนะครับที่ดันแบริ่งอยู่นะครับ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปก็จะมีลูกแบริ่งเล็กๆอยู่ข้างใน ลูกเดียวนะครับ พอเราใส่เข้าไปแบริ่งก็จะมาดันนะครับ ไอ้สปริงตัวนี้มันก็จะโก่งขึ้นนิดนึงเพราะว่าแบริ่งมันดันออกสปริงตัวนี้ก็พยายามบีบดอกไว้นะครับ นี่ถามว่าแน่นไหมนะครับ แน่นนะครับ เนาะ โอเคสามารถใส่ดอกเล็กของอันนี้ได้หรือเปล่าเนี่ยลองมาลองดูนะครับ ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเข้าไปลึกมากนะไม่อยากดันเข้าไปนะครับ นี่นะครับแน่นจริงๆนะครับ โอเค เอาไม่ออก <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาครีมดึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ แน่นเลยนะครับ นี่ การหมุนเปลี่ยนทิศทางก็เหมือนกันนะ มีสวิตช์อยู่นี่นะครับ ดันปึ๊กปึ๊กนะครับ จะต่างกับเจ้าตัวนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ตรงที่ ถ้าเราสังเกตนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ปีกมันเวลาดันเนี่ย มันจะโผล่มาทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากฝั่งนี้ก็ได้ หรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าดันตรงนี้ขึ้นแล้วไม่สามารถดันลงได้นะครับ มันจะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่ง นี่คือความต่างก็คือต้องสองฝั่ง แต่อาจจะมองเป็นข้อดีก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ๋อถ้ามันสวิตช์มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็ จะรู้ว่ามันเป็นในทาง ทิศทางของการคลายออกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือแล้วแต่นะครับ แต่ลักษณะจะสังเกตว่า อันนี้มันจะดู ไม่เหมือนกันนะ คือโครงสร้างเนาะโครงสร้างก็เป็นโครมวานาเดียมน่าจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไล่ขอบที่เป็นพลาสติกคุมทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ ฟีเจอร์ที่หัวมันที่เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ไอ้ที่เอาไว้เหมือนกับให้เรามือหมุนได้เนี่ย ถ้าเราตัว knob ตัวนี้ออกนะครับ มันจะกลายเป็นที่ใส่ ลูกบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะเหมือน multi-tool กึ่งๆนะครับ ก็คือหัวหนึ่งใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ นี่ นะ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ แต่กลไกนะผมว่าตัวนี้ดูแน่นกว่า ตัวนี้จะดู ก๊อกแก๊กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะดูค่อนข้างนิ่งแน่นกว่านะครับ อันนี้คือความรู้สึกนะ หมุนเอานะครับ แต่ว่าข้างในไม่เห็นนะว่ามันต่างกันยังไง นะครับ แต่ว่า ฟันก็พอๆกันนะครับ เท่าที่นับมาน่าจะ15อันนี้15อันนี้16ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เนาะ โอเคนี่นะครับ ถ้าถอดออกก็ เอาหัวใส่กลับเข้าไป ก็จะเป็น knob สำหรับหมุนนะครับ ก็จริงๆผมว่าตัวนี้ด้วยดีไซน์ผมว่ามันทำมาดีนะ คือทำให้เราได้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องเอาหัวแปลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความกระทัดรัดตัวนี้กินขาดนะครับ เล็กมากนะครับ จริงๆมีอีกหลายแบรนด์นะ ที่ทำมาหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ mechanic ประมาณนี้เลย นะครับ อาจจะต่างกัน ด้วยรูปร่างนิดๆหน่อยๆนะครับ เนาะ KTC ก็มีนะครับแค่หน้าตาคล้ายๆ แต่ว่าหัวจะโตนิดนึงนะครับ ก็ทั้งชุด300กว่าบาท ได้มาทั้งหมดนี้ ผมว่าคุ้มนะ ใช้ได้นะ ลูกบล็อกที่เขาให้ก็คือให้มา6 7นะ8 10 12 13จริงๆก็ค่อนข้างครอบคลุมกับงานทั่วไปนะ งานที่ผมใช้ก็ใช้ประมาณนี้นะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็น14 17 19อะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่านานๆใช้ทีหลักๆนี่ พกไปชุดนี้แทบจะ ไม่ต้องหาเพิ่มแล้วนะครับ แล้วก็ดอกที่เขาให้มานะครับก็ ดอกก็อาจจะไม่ได้คุณภาพแบบ ไฮมากนะครับแต่ว่าถือว่า ก็ใช้งานได้นะครับ ให้มาเป็น Phillips 0 1 2 3เลยนะครับแล้วก็ปากแบน4 5.57นะครับแล้วก็มี6เหลี่ยมให้ด้วยเนาะเป็นเบอร์3 4 5 6นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆยาง นะครับ ให้ตัวได้นิดหน่อยนะครับใส่แล้วก็เป็น เหมือน friction fit นะครับคือแค่หนีบไว้เฉยถามว่าหลุดไหม ก็ไม่หลุดนะครับ ไม่มีเสียง ก็แก๊กอะไรนะครับถือว่าโอเคนะพอใช้ได้นะครับพกไปชุดนี้นี่ สำหรับหน่วยเคลื่อนที่เร็วก็หยิบไปแค่นี้ก่อนนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เนาะ ก็ ลองดูนะครับถ้าถามคุณภาพนะผมว่าตัวนี้คุณภาพดูดีกว่า นะครับกินเรื่องคุณภาพนะครับความคุ้มค่าผมให้ตัวนี้นะความคุ้มค่าตัวนี้ดีกว่านะครับใช้งานได้หลากหลายแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ ที่ผมบอกราคานี่คือราคาก่อนลดด้วยนะครับถ้าในช่วงที่มีโปรโมชั่นก็จะถูกลงไปอีกนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นเครื่องมือที่ราคาไม่แพงนะครับจับต้องได้แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะครับ ทั้งคู่มีสายคล้องนะครับมีรูสำหรับใส่สายคล้องให้นะครับ เนาะ โอเคนะครับสำหรับเจ้า2ตัวนี้นะครับ น่าสนใจดีนะตัวนี้หาได้ในแอปส้มทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ลิงก์แปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็ลองไป หาซื้อดูนะครับ นะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบหรืออยากพูดคุยนะครับสามารถเขียน คอมเมนต์ไว้ได้นะครับถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับบางอันอาจจะไม่ได้มีความรู้ลึกจริงๆก็ไม่กล้าตอบเหมือนกันนะครับ อยากติชมอยากอะไรก็เขียนไว้ได้นะครับจะพยายาม เขียน reply หรือกดหัวใจให้แทบจะทุกอันนะครับก็ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ